เอ็ดช่วยครูโนนี่รีวิวเครื่องเขียนต่อไปนี้ สิ่งนี้เรียกว่าเทปลบคำผิด วิธีใช้เป็นยังไงคะ ช่วยรีวิวให้ฟังหน่อยได้ไหม 3 2 1 เย้ เก่งมาก
I wanna dance, the music's got me going, and nothing that can stop how we move. Yeah, let's break our plans and live just like we're golden and rolling like we're dancing fools.
สวัสดีค่ะเพื่อนคนนี้ร้านช่องคาราเกะคอมค่ะร้านช่องคาราเกะคอม เช่นเคยเหมือนกันนะคะวันนี้ท่านมารีวิวเครื่องเขียน รีวิวสมุดที่พี่อ้อมมีอยู่ทั้งหมดนะ มีหมดกี่เล่มอะไรมานี้นะคะแล้วก็เล่มใหม่เล่มเก่าแล้วก็ มารีวิวให้เพื่อนๆชมแล้วก็รูปที่เมื่อก่อนจันทารามได้เข้ามาดูด้วยนะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ เหมือนเดิมเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้พลาดชมคลิปใหม่เหมือนเดิมเลยนะคะพูดแบบธรรมชาติปุ๊บปิ๊กปุ๊บปิ๊กเลยนะคะ ก่อนที่จะดูกันแล้วก็ก่อนที่จะมารีวิวกัน มีคำถามให้เพื่อนอยากถามเยอะแยะเลยแล้วก็อย่าลืมมา เข้าดูกันเยอะๆแล้วก็ลืมมากดไลค์กดแชร์ที่นี่เหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวมารีวิวสมุดที่เราซื้อใหม่กันก่อนเลย ให้ดูเลยเพื่อนๆนี่ บอกกันไหมเพื่อนๆนี่เป็น สมุดนางเงือกแล้วก็มีม้ายูนิคอร์นด้วยนะคะแบบ น่ารัก มากเลยค่ะราคา หาซื้อได้โลตัส BTS แล้วสมใจแล้วก็ ราคาทั่วไปนะคะ เพื่อนๆคนไหนเคยซื้อสมุด จดบันทึกจดเลคเชอร์แบบไหนบ้างไหมคะ แบบที่เราชอบอะไรแบบนี้เรา จุดน่าสนใจมีบ้างไหมเอ่ย เรียกว่าอะไรรับชอบดูแบบไหนเอ่ย นี่ สมุดลายนางเงือกเลยนะคะ แชร์ให้เด็กร่วมกันนะคะแล้วก็นอนนี่อย่าลืมมาดูเราด้วยนะเช็คคลิปของเราด้วยนะจ๊ะ นี่ ธรรมชาตินั่นเอง ต่อไปอยากให้ดูสมุดนี้กันเลย สมุด ลิตเติ้ลวินตาค่ะที่ซื้อจากเซเว่นนะคะแต่ซื้อโคที่เลยนะคะ แต่ว่ามีภาษาญี่ปุ่นอยู่ด้วย โอโนทาเซโม แต่พูดภาษาญี่ปุ่นไหนนะอาจารย์เจโมแปลว่า ราคาเท่าไหร่นั่นเองนะคะ นี่ไงคะเพื่อน ตอนจากคลิปนี้ไหมเอ่ย แต่มาเล่มมาอันนะพี่ไม่กล้าใช้เลยก็ แบบ ให้ดูเลคเชอร์ไปด้วยเลยนะคะ ที่ทำแล้วนะ แล้วก็พี่โดดอย่าลืมเข้าไปดูด้วยลืม เข้าดูคลิปของหนูด้วยนะ คลิปท้ายกล่องเกิดพี่เลยนะ นี่โดดจ๋านะ นี่เพื่อนนี่ สมุด ลาย คิตตี้ค่ะแต่จำราคาไม่ได้เสื้อ เซเว่นเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวรอ ซื้อสมุดมาใหม่เพิ่มสะสมไว้เยอะๆเลยนะคะเพื่อน นี่ หมดกันไม่เอ่ย น่ารักไหมเนาะ อันนี้ก็สมุดลายกระต่ายนะคะเพื่อน อันเนี้ยรีวิวให้ทุกคนหลายรอบแล้วนะ แล้วก็ อันนี้เป็นสมุดสายห่วงนะคะ แต่อันนั้นที่เรียกหมายเป็นสมุดสายห่วงเหมือนกัน แต่ เพื่อนๆทุกคนแล้วก็ อย่าลืมซื้อสมุดหาซื้อได้ BTS สนใจเซเว่นเยอะแล้วก็ราคาทั่วไปเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนนี่ แล้วก็ สมุดวันพีซเดี๋ยวให้ดูนี่ด้วยเปิดนี่ให้ดู แทน My Map เป็นไงคะเพื่อนน่ารักไหม เดี๋ยวให้ดู หนึ่ง อันนี้รีวิวให้ดูนะเลคเชอร์รีวิวให้คร่าวๆนะคะ นี่สมุดลายแมว โอ ฮิระคุเมะค่ะฮิระคุเมะว่าแมวนะคะ ฮิระคุเมะแปลว่าแมว นะคะเพื่อนจำคำศัพท์นี้ให้ดีคิระคุเมะแปลว่าแมวนะคะ นี่แมวกำลังนอนแล้วมีภาษาญี่ปุ่นน่ารักน่ารักเห็นไหมนะคะให้ดูปกหลังนะน่ารักไหมเอ่ยเพื่อน ถ้าจบคลิปนี้แล้วอย่าลืมมากดไลค์กดแชร์ถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมมากดไลค์กดแชร์และกดติดตามรับชม พบกันใหม่ วันหน้านะคะเดี๋ยวเจอคลิปอื่นอีกต่อไปนะคะเจอ คลิปหน้าต่อไปอีกนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายโชคดีทุกคนนะคะ โชคดีค่ะ
อยากจะขอปรารถนาสิ่งใดมาแค่เพียงเจ้าจ้าเอามือซ้ายแตะมือขวาภาวนาด้วยตามต้องการอยากจะหวังแต่สิ่งใดได้ดังใจแค่เพียงเจ้าจ้าเอามือซ้ายแตะมือขวาพูดออกมาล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 า